หลังจากนั้นก็มาที่สุดท้ายครับ Why do you think there were more male inventor and scientists than female in the past? คุณคิดว่าทำไมมันจึงมีนักประดิษฐ์หรือนักวิทยาศาสตร์เพศชายมากกว่าเป็นผู้หญิงในอดีต ถัดมาครับ Is it still true today? ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหม Why or why not? ทำไมหรือทำไมจึงไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว Are there more famous male writers and artists than female ones? นะครับปัจจุบันเนี่ยยังมีนักเขียนและนักศิลปะที่ยังเป็นเพศชายที่มีชื่อเสียงเนี่ยมากกว่าผู้หญิงใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่นะและทำไมหรือทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็ลองตอบคำถามดู คราวนี้มาดูในส่วนของเนื้อหาบ้างนะครับ Any girl can be glamorous. All you have to do is stand still and look stupid. นะผู้หญิงทุกคนสามารถงดงามได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือยืนนิ่งๆ และก็ดูโง่ๆเอาไว้ทำดูโง่ๆไว้เฮดี้ลามาพูดอย่างนั้นนะครับ ส่วนอีกประโยคนึงของ Rosalind Franklin นะครับ Science and everyday life cannot and should not be separated. วิทยาศาสตร์และชีวิตประจำวันไม่สามารถและไม่ควรถูกแบ่งแยกออกได้นะครับ Rosalind Franklin นี่ประโยคสองประโยคเด็ดของสองสาวผู้เป็นนักประดิษฐ์ นี้เรามาดูเรื่องราวของประเด็นนี้คือ uh, Forgotten Female First นี่คือผู้หญิงเพศหญิงที่ทำสิ่งแรกแต่ถูกลืมไปนะครับ Hedy Lamarr, the Hollywood film star behind the inventions of the Wi-Fi and mobile phones. ดารานักแสดงฮอลลีวูดผู้อยู่เบื้องหลังการประดิษฐ์สัญญาณ Wi-Fi และก็โทรศัพท์มือถือ The Austrian actress นะครับนักแสดงหญิงชาวออสเตรียนนะครับชาวออสเตรียนั่นเองนะครับ Hedy Lamarr was born in Vienna in nineteen fourteen เกิดขึ้นที่เวียนนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ as Hedwig Kiesler นะครับ โดยใช้ชื่อว่า Hedwig Kiesler. She was a very clever girl นะครับ เป็นเด็กผู้หญิงที่ฉลาดมาก always interested in how things work. มักจะสนใจเกี่ยวกับว่าสิ่งนำของต่างๆมันทำงานอย่างไร She loved taking her music boxes into pieces and putting them together again นะเธอรักการที่จะรื้อกล่องดนตรีของเธอออกไปชิ้นๆ แล้วก็ประกอบมันกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง However อย่างไรก็ตามครับ she also loved acting. เธอรักการแสดงด้วย So she left school early without qualifications and started drama school. ดังนั้นเธอจึงออกจากโรงเรียนก่อนที่จะได้ประกาศนียบัตรหรือคุณสมบัติที่ควรจะได้นะครับและเริ่มต้นโรงเรียนการแสดง ถัดมาครับ Hedy the Film Star นะครับก็คือเมื่อกลายเป็นดารานักแสดงภาพยนตร์นะครับ Hedwig first worked in Czechoslovakian film นะครับเริ่มทำงานในภาพยนตร์ของประเทศเชโกสโลวาเกีย Then she quickly became a successful actress และเธอกลายเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะ often called ซึ่งถูกเรียกทุ่งถูกเรียกว่า the most beautiful woman in the world เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะครับ She married in nineteen thirty-three เธอแต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม but her husband didn't want her to work. แต่สามีของเธอนั้นไม่ต้องการให้เธอทำงานอีก and kept her locked in the house แล้วก็ขังเธอทำให้เธอถูกขังอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง Finally ท้ายสุดแล้วนะครับ in thirty-seven นะครับ she ran she ran away to Paris นะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เธอหนีไปที่ Paris นะครับ There she met an American film producer นะครับและเธอได้พบกับผู้ผลิตผู้สร้างหนังชาวอเมริกัน and under her new name นะภายใต้ชื่อชื่อใหม่ของเธอ Hedy Lamarr she was soon a famous Hollywood actress นะครับก็เลยกลายเป็นนักแสดงหญิงที่มีชื่อเสียงของฮอลลีวูดไปแล้วนะครับ Hedy's problem was that she soon got bored with the film roles นะครับก็คือปัญหาของ Hedy คือเธอเบื่อง่ายดายมากกับการได้รับบทบาทในภาพยนตร์ that was just about being beautiful ซึ่งมักจะเกี่ยวแค่การต้องทำตัวให้สวย She didn't enjoy Hollywood parties เธอไม่สนุกกับการไปงานเลี้ยงของฮอลลีวูดเลย and like to spend her free time inventing things และชอบใช้เวลาว่างของเธอนั้นในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ Wartime work นะฮะการทำงานในช่วงเวลาที่เป็นสงคราม During World War Two นะครับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง she had an idea of making it difficult for the Germans to stop American radio signal เธอได้เกิดความคิดที่จะทำสิ่งที่ยากๆสำหรับชาวเยอรมันที่จะทำการหยุดสัญญาณการสื่อสารวิทยุสื่อสารของอเมริกัน She was the first person เธอเป็นคนแรก to think of sending bits of information on different radio waves นะเธอเป็นคนแรกที่คิดถึงการส่งข้อมูลจำนวนมากในลักษณะของคลื่นวิทยุที่แตกต่างกันไป and then putting them together แล้วก็เอาทั้งหมดมาผสมผสานกัน when they arrive เมื่อตอนที่มันไปถึง like a jigsaw เหมือนกับเป็นแผ่นจิ๊กซอว์นั่นเอง Sadly the U S Navy didn't take her seriously อย่างไรก็ตามนะฮะกองเรือสหรัฐไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเธออย่างจริงนักเลยนะครับ No one understood how important Hedy's work ไม่มีใครเข้าใจว่างานของเฮดี้นั้นมีความสำคัญนักเพียงไรจนกระทั่งนะครับ many years later หลายปีต่อมา and not many people know นะมีมีคนมีคนไม่เยอะหรอกที่รู้ว่า it is her idea to make Wi-Fi และเป็นความคิดของเธอเองทำให้เกิดสัญญาณ Wi-Fi and mobile phone possible today และทำให้โทรศัพท์มือถือนั้นเกิดขึ้นได้ในวันนี้ She died in two thousand นะเธอเสียชีวิตในปี สองพัน In twenty fifteen ในปี สองพันสิบห้า Google told her story in one of their doodles on her birthday นะครับ Google ก็ไปเขียนเรื่องราวของเธอใน section ที่ชื่อว่า Doodles นะที่เกี่ยวกับใครสักคนทำอะไรนะครับในวันเกิดของเธอนะครับนี่คือเรื่องราวของ Hedy Lamarr ถัดมาครับ Rosalind Franklin นะครับ the scientist who didn't get the Nobel Prize for discovering the structure of D N A นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับ The British scientist นะครับก็คือนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ Rosalind Franklin was born in London in nineteen twenty นะครับเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่ลอนดอน She was a very intelligent girl นะเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ฉลาดมาก and did math exercise in her free time because she loved it และชอบทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในเวลาว่าง เพราะว่าเธอรักมัน She went to Cambridge University นะเธอไปเรียนที่มหาวิทยาลัย Cambridge where she worked very hard studying chemistry ซึ่งทำเรียนหนักมากเพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเคมี However อย่างไรก็ตาม she didn't actually get a degree when she finished her course เธอกลับไม่ได้อาวุธทางการศึกษาเมื่อเธอจบคอร์สทั้งหมดเสร็จ This was in nineteen thirty-eight นะครับ นี่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด And at that time only men could receive degrees. และในปีในช่วงเวลานั้นน่ะมีเฉพาะชายเท่านั้นที่จะสามารถเข้ารับปริญญาได้นะครับ Finding her place ค้นหาสถานที่ของเธอ Her first job was in the laboratory in Paris นะงานแรกของเธอคืออยู่ในห้องแลบในกรุงปารีสนะครับ where she took X-ray photographs of chemicals to learn more about their structure นะครับซึ่งเธอเอาภาพ X-ray ทางด้านเคมีนั้นไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้างของมัน She enjoys living in France นะเธอสนุกกับการที่จะไปอยู่ในฝรั่งเศส She spent her free time walking in the mountains นะครับ เธอใช้เวลาว่างในการไปเดินในภูเขา When she went back to London in nineteen fifty-one เมื่อเธอกลับมาที่ลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด she worked with a scientist เธอทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ Maurice Wilkins นะครับ of King's College and began studying D N A ทำงานกับ Maurice Wilkins ที่วิทยาลัย King's และทำการเริ่มต้นศึกษา D N A Her problem was working with male scientists ปัญหาของเธอการทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ชาย They often didn't take female scientists seriously พวกเขาไม่ค่อยความสนใจกับนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงอย่างจริงจังนัก Wilkins want Franklin to be his assistant. Wilkins ต้องการให้ Franklin เป็นเพียงแค่ผู้ช่วยของเขา And when she wanted to do her own work, she called her a dark lady. และเมื่อไรก็ตามที่เธออยากทำงานของเธอเอง เขาก็จะเรียกเธอว่าเป็นผู้หญิง dark คือผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงด้านมืดนะครับ In the evening ในช่วงเย็น Franklin couldn't eat in the same college dining room as the men. และในช่วงเย็น Franklin ก็ไม่สามารถทานอาหารในห้องทานอาหารของวิทยาลัยได้พร้อมกับผู้ชายด้วย คือถูกกีดกันนั่นเอง Discovering D N A การค้นพบ D N A Franklin's work went well. งานที่ Franklin ทำนั้นไปได้ดีนะครับ and she was the first person to show D N A structure in the photographs. เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างของ D N A ในภาพถ่ายได้ Wilkins showed the photo and her work to the two other scientists, James Watson and Francis Crick. Wilkins ก็เอาภาพถ่ายและงานของเธอทั้งหมดไปให้นักวิทยาศาสตร์อีกสองคนดูคือ James Watson และ Francis Crick.
He did it without asking Franken. เขาทำโดยที่ไม่ขอเธอเลย ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเธอเลย When Watson and Crick later won the Nobel Prize for discovering the structure of D N A, they didn't say that Franken's works was very important to their discovery. เมื่อวัตสันและคลิกในภายหลังได้รับรางวัล Nobel Prize รางวัลโนเบลจากการค้นพบโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ พวกเขาไม่ได้พูดถึงงานเกี่ยวกับแฟรงกินส์เลยว่ามีความสำคัญต่อการค้นพบของพวกเขาอย่างไร Rosalind died of cancer in nineteen fifty-eight. Rosalind เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด Probably because of her all work with X-rays ซึ่งเป็นไปได้ที่เนื่องจากว่างานทั้งหมดของเธอทำงานเกี่ยวกับการทำงาน X-ray นั่นเองนะ In twenty thirteen, on her birthday ในปี สองพันสิบสาม นะครับวันเกิดของเธอ Google told her story in one of their doodles นะครับ Google ก็เอาเรื่องราวของเธอไปแจ้งให้ทราบไปประกาศให้ทราบใน Doodles ของพวกเขานะครับนี่คือเรื่องราวของสองสาวผู้ซึ่งเป็นทำสิ่งแรกแต่ถูกลืมไป